สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการแกะกล่องนะฮะ แกะกล่องเป็นรุ่นพระพิฆเนศรวยนิรันดร์นะครับ เป็นพระหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะพี่นะ รุ่นนี้นะครับ นำมวลสารจากประเทศอินเดียนะฮะมา ทำการพิมพ์ทำการอัดมวลสารเข้าไปในพระชุดนี้นะครับนะ มวลสารที่ได้นะครับทั้งหมดนะพี่นะมาจาก 16 พระพิฆเนศ16 วัดพระพิฆเนศนะฮะ9 วัดพระแม่รัศมีนะครับนำมาอัดพิมพ์นะครับนี่อยู่ในพระชุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูกันนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะได้เนื้ออะไรบ้างขอแบ่งเขามา3รุ่นนะพี่นะ ขอแบ่งเขามา3รุ่น ไปเจอพอดีนะฮะก็เลยสวยดีสวยดีแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรา บูชาพระพิฆเนศอยู่แล้วนะฮะ มาอย่างนี้เลยโอ้โหแพ็คมาดีมาก แพ็คมาดีมากนะฮะ มาครับไม่ค่อยมีใครได้รีวิวนะครับรุ่นนี้ ไม่ค่อยมีใครได้รีวิวแต่วันนี้จะเอามารีวิวให้ชมนะครับได้เนื้ออะไรบ้างก็ไม่รู้ โอ้เป็นซีลเดิมๆเลยครับซีลเดิมๆเลยนี่1องค์2องค์ เดี๋ยว แกะไม่ออก องค์ที่3นี่ ซีลมาแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ3องค์นี้นะพี่นะ นี่ซีลเดิมๆซีลเดิมหมดเลยทั้ง3องค์ มา เดี๋ยวเราแกะดูกันครับเดี๋ยวเราแกะดูกัน มาครับ เลขไม่ใช่เลขกล่องแรกนะพี่กล่องแรกนะครับโอ้มีรอยประมาให้ด้วย นี่ฮะ เป็นพระพิฆเนศรวยนิรันดร์นะครับหลวงพ่อพัฒน์100 ปีเศรษฐี100 ล้านฮะวัดห้วยด้วนใครสายพระพิฆเนศน่าเก็บนะฮะ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับมาครับรายการแรกเป็น โอ้โหเฮ้ยตะกรุดคู่เหรอ ตะกรุดคู่เหรอครับ เป็นตะกรุดคู่ เฮ้ย ทุกคน เลข1ครับ น่าจะเป็นผงชาหมากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ได้เลข1ครับ สุดประเทศครับนะ สุดประเทศครับเลข1ครับนะองค์ต่อไปครับ องค์ต่อไปนะฮะ องค์ต่อไป มาครับ จะได้อะไร ปั๊บเขาให้ตะกรุด เงินกับตะกรุดทองแดงเหรอ อ่ะ นะฮะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวหาใบรายการนะฮะเดี๋ยวจะพยายามหาใบรายการให้นะครับผม นะ อันนี้เป็นเลข32นะครับ32นะฮะ สวยนะครับ นะนี่32นะฮะ วางไว้อย่างนี้ก่อน มาลุ้นสุดท้ายครับ โหได้เลขหนึ่งก็สุดประเทศแล้วครับนะใครเก็บได้เก็บนะครับ มาครับ ลุ้นที่3มาดูกันครับ ปั๊บเขาให้ เนื้ออะไรเนี่ย <laughs> ไม่แม่นเนื้อผงเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดชมกันนะครับเปิดชมกัน เปิดชมกันเลยนะฮะ รายการนี้ ได้เลขโค้ดอะไร ปั๊บเขาให้ครับ201ครับ สวยครับ สวยจริงๆนะฮะ สำหรับใครนะครับ ที่อยากได้เช่าบูชาก็ ลองทักเข้ามาได้ค่ะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ทางด้านล่างนะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับผม